โอเคสวัสดีครับพี่หนูทีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้ผมมาอยู่ ที่บ้านของพี่หนูกับพี่ทิพย์นะครับก็คือเป็นบ้านสวนชื่อว่าบ้านสวนภูมิใจพัฒน์นะอยู่ในเฟส11ของบ้านสวนวิวเขานะครับมาให้รู้จักว่าสองคนนี้เป็นใครนะครับแล้วก็
ครับ
มาพามาแนะนำบ้านนะครับ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเพราะว่าลูกค้ามาเยอะเลยเดี๋ยว
<laughs>
ขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะครับพี่หนูกับพี่ทิพย์เป็นใคร
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับสวัสดีครับผมหนูนะครับ ปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวด้วยครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทิพย์นะคะก็ตอนนี้ก็เป็นพนักงานบริษัทค่ะ
แต่ทั้งคู่ก็คืออยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ที่ครับกรุงเทพ
อยู่ตรงไหน
ผมอยู่นนทบุรีครับแถวแถว
อ๋อนนทบุรี
สมบัติบุรีนะอยู่หมู่บ้าน
ครับ
Perfect Park ครับอยู่ครับผมเป็นทหารครับเป็น
ได้ ได้ทหารบก
ทหารบกอยู่
อ๋อทหารบก
แผนที่ทหารครับ
แผนที่ทหาร
ครับ
คนที่ทำแผนที่ให้กับทหารนี่นะ
ครับผมแผนที่ยุทธ
แผนที่ 1:50,000ที่เขาว่านะ
นั่นแหละครับที่มีปัญหากันนะครับแผนที่เขาเรียกแผนที่ยุทธวิธีเนาะเป็นแผนที่ยุทธศาสตร์
<laughs> อ๋อ เออ ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพี่ก็ทำพวกโรงพิมพ์ด้วย
ครับเป็นอันนี้ธุรกิจส่วนตัวครับกับธุรกิจของครอบครัวปัจจุบันก็ทำอยู่ครับ
แบบ ก็ยัง ก็ทำจันทร์ถึงศุกร์
จันทร์ถึงเสาร์ครับ
ก็ยังทำจันทร์ถึงเสาร์
ครับ
แต่เสาร์อาทิตย์ก็ยังมาที่นี่
ก็วันเสาร์ก็ให้น้องๆช่วยดูส่วนเราเกษียณแล้วเนาะ
ครับ
เราก็มาพัก
น้องๆก็คือลูกน้อง
ลูกน้องครับ
มีหลายคนไหมครับ
มีตอนนี้มี37คนตอนนี้
โอ้ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับเป็นธุรกิจที่
ครับ ที่ก่อน60
<laughs> ทำมากี่ปีแล้วครับ
ผมเริ่มทำตั้งแต่พ.ศ. 2546 ที่เริ่มทำโรงพิมพ์นะครับ
อืม ครับ
ก็ทำจากโรงพิมพ์เล็กๆครับอาศัยเราจบมาทางด้านนี้โดยตรงครับคุณวิทย์
ครับครับ อืมอืมอืม
ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ
ครับครับ แล้วลูกค้าส่วนใหญ่เป็นใครอะพี่
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นญี่ปุ่นประมาณ 80% ครับเขามีรายผลิตพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดี
อ่า
ก็ได้ที่เป็นสินค้าที่ญี่ปุ่นที่ส่งออกไปอีก
อ่าอ่าอ่าครับ
ประเทศหนึ่ง
ครับ
เราก็จะพิมพ์คู่มือการใช้งานของเขา
อ๋อคู่มือการใช้งานส่วนใหญ่จะเป็นพวกนี้เนาะ
ใช่ก็จะเป็น ใช่มีหลากหลายภาษาครับเป็นภาษาอาระเบียบ้างภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีแล้วแต่ที่เขาจะส่งไปแต่ละประเทศนั้นๆนะครับ
อืม อืมทำไมถึงอยากจะมาหาซื้อที่ต่างจังหวัด
ทำไมจึงอยากมาหาซื้อที่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้เคยบอกกับครอบครัวเลยนะฮะอันนี้
เออ
ตรงๆเลยอยู่ที่บ้าน
ครับ
คุณพ่อก็ดูโทรศัพท์สังคมก้มหน้าครับคุณวิทย์
เออเออเออ
คุณแม่ก็ F นู่น F นั่นคุณลูกก็เน็ตฟุ้ง
เออ
Netflix ไปต่างคนอยู่บ้านอยู่ในครอบครัวเดียวกันแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ก็เล่นแต่โทรศัพท์กัน
อ๋อ
เราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องหากิจกรรมอะไรทำนะครับ
เออ
เอาแหละเริ่มต้นจาก หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไปเที่ยวกัน
ครับ
ทีนี้พอไปเที่ยวกันทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ก็เบื่อเกิดจุดอิ่มตัวครับคุณวิทย์ลองหาที่สักแปลงหนึ่งแต่ไม่ได้บอกทิปนะ
อืม อืมอืมอืม
ว่าที่เราอยากได้ที่แปลงนี้เพราะว่าบ้านเราเล่นแต่โทรศัพท์ผมไม่กล้าบอกเนี่ยเพราะเป็นส่วนนึกออกไหมฮะ
อืม <laughs> อ๋อ
แต่บอกเขาบอกว่าเอ้ยผมอยากจะลองดูว่าเฮ้ยอยากจะมีที่อยากจะลองปลูกต้นไม้เพราะผมมาอยู่แต่ในโรงงานตลอดมาตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับตั้งแต่จบมาก็เลยอยากไหนๆเราก็เกษียณแล้วเราก็อยากจะออกมาลุย
ครับ อ่า ครับ ครับ
ในสิ่งที่เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลยชวนมา
อืม
ก็ไปดูหลายที่นะคุณวิทย์ผมก็ไปดูที่ไหนบ้างนะครับที่อู่ทองเนาะ
อืม
แล้วก็ไปดูนู่นนั่นนี่ เสร็จแล้วก็มาเจอที่นี่แล้วอีกอย่างใกล้บ้านด้วยเดินทางประมาณก็อย่างที่ทุกท่านทราบมาครับเดินทางใกล้ๆเราก็
ครับ อ่า
ตรงคอนเซปต์เราแล้วเอาละ
ครับ
ได้ที่ก็ได้มาได้ที่แปลงนี้
อ่ะ
ลูกค้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลูกค้าเข้าเยอะมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> มาทำบ้านสวนพอเสร็จแล้วสมาชิกของเราเองนี่แหละมาเป็นลูกค้านะตอนนี้ทุกคนเนี่ยมารอมาสั่งออเดอร์กันเพียบแต่แม่ค้านั่งอยู่นี่
ครับ <laughs>
<laughs> ลูกค้าอยู่นี่
ผมก็เลยอยากให้พี่ทิพย์พูดสั้นๆนิดนึง
อือหือ
ทำไมถึง อยากจะมีร้านกาแฟตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ก็คือเห็นน้องๆเวลาเขามากันแล้วเขา ไม่มีที่นั่งพัก
เออ
เออแล้วก็ไม่มีอาหารอะไรเงี้ย
ครับ
น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เผื่อถ้าใครก็จะมาสร้างบ้านแถวๆนี้ก็ให้เขามานั่งพักตรงนี้เข้าห้องน้ำใช่
เออ ก็เป็นศูนย์รวม
ครับ
ของคนที่นี่
อืม
ก็ตอนนี้เรากลายเป็นเฟส11เรามีร้านกาแฟเป็นศูนย์รวมนะ
ครับ
อืม
ครับ
เฟส7เรามีร้านเสวนาบาร์เล็กๆไว้เป็นบาร์
อ๋อโอ้โหน้องนิก <laughs> ครับ
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อยโอเคก็เป็นบรรยากาศที่ดีผมว่านะ
ครับดีครับอบอุ่นมากเลยครับคุณวิทย์เนี่ยฮะ
ก็เป็น
เนี่ย
เนี่ย
ดูจากบรรยากาศสิครับ
ดู
ลองดูครับ
ลูกค้า ลูกค้า
<laughs> บรรยากาศลูกค้ามานั่งรอหน้าร้านกัน
น่ารักมากเลยโอ้โห แล้วเป็นแบบนี้ทุกสัปดาห์ผมถึงบอกผม
<laughs> ใช่
happy มากเลย
ใช่ เด็กๆก็มา
ทุกคนก็มารอ
ครับ
ค่ะ
เนี่ย
ได้
งั้นเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรก็ผมอาจจะรบกวนพี่หนู
พี่ ค่ะ
ยินดีครับ
นะ เดี๋ยวพาเราเดินชมบ้านนิดหน่อยแล้วก็พี่ทิพย์จะได้
ยินดีครับคุณวิทย์
ขอตัวไป
ไปบริการลูกค้า
รับลูกค้าก่อนนะคะ
<laughs> ครับขอบคุณนะครับโอเค
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราไว้เจอกัน
ได้ขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับครับครับผมครับครับ
พาชมบ้านนิดนึง
ได้ครับยินดีครับ
แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากให้พูดถึง ที่ดินแปลงนี้นิดนึงนะครับว่า
อ๋อ
ตอนมาดูนะเราเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้พื้นที่เริ่มมันกี่ไร่นะ
ครับ แปลงนี้เริ่ม4ไร่ครับคอนเซปต์ตอนแรกอะต้องการแค่2ไร่
อืม
เพราะด้วยเราไม่ใช่มืออาชีพแล้วก็ไม่เคยมาปลูกต้นไม้หรืออะไรที่คนอื่นมีประสบการณ์นะพูดตรงๆเพราะฉะนั้นเราคิดว่า1ไร่หรือ2ไร่เนี่ยเพียงพอสำหรับผมละ
ครับ ครับครับ
แต่เผอิญน้องเขา บอกว่าพี่หนูครับ ถ้าพี่หนูอยากได้ concept เรื่อง แปลงที่ติดเขาเนี่ย
อ่า
เหลือแปลงนี้แปลงเดียวครับ4 ไร่นอกนั้นพี่หนูก็ต้องลงไปข้างล่าง
อ่า
ผมเลยตัดสินใจเอ้าก็เลยโอเคลุยกันเลยประมาณนี้ครับคุณวิทย์
<chuckles> อ่าอ่า จริงๆผมเป็นคนวางผังเองทั้งหมดอะเราก็อยากให้คนที่ซื้อแปลงใหญ่ได้มีโอกาส
ผม ก็เนี่ยผมยังงงเลยว่าเอ๊ะทำไมแปลงนี้3
ได้แปลงติดเขา
ไร่แปลงนี้3 ไร่2 ไร่ทำไมแปลงนี้ไป4 ไร่อะไรนะ
ไม่มันขึ้นอยู่กับการจัดแบ่งเพราะว่าเราผืนใหญ่เราได้แค่9แปลงใช่ไหมเราก็ต้องทำแปลงนี้มันเป็นแปลงที่ใหญ่กว่า
ครับ อ
มันก็เลืย 30กว่าไร่มั้งเราก็ต้องทำแปลงนี้ใหญ่ไว้
ม ครับครับครับ
แต่ฝั่งโน้นมันอีกโฉนดหนึ่งซึ่งมันเล็กกว่าก็เลยทำ3ไร่ได้
ครับ ครับครับ
ก็เลยเป็นอย่างนั้น
เท่ากับผมก็โชคดีเนาะได้4 ไร่พอดีตรงก็จริงๆอยากได้2
เออ
ไร่แต่ว่าเผอิญ4 ไร่ก็ลูกชายชอบสายแคมปิ้งเนาะ
เออ
ก็จะให้เขาบริหารจัดการ2 ไร่
ครับ
ด้านนู้น
ครับ
นะครับส่วนภรรยาก็ชอบเล่นขายของ
อืม
อยากมีคาเฟ่เป็นของตัวเองความฝันตั้งแต่เด็กๆบอกแล้วเราก็คือตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อ
เออ เออ อืมอืม
ยู่ที่กรุงเทพก็เหมือนกันพวกเราแบบว่าทำงานชอบทำงานพวกผมไม่เคยทำงานที่เดียวกันเลยไง <laughs> หานู่นทำนู่นทำนี่ครับมันจะได้ไม่เหงา
ครับ อืม อ่า โอเค
ก็เลยมาสานฝันให้ภรรยาเขาก็ happy กับ
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นกับที่นี่ครับโซนของ
ครับ อืม
ลูกชาย
อ่า
โซนของภรรยา
ก็คือข้างบนนี้อาจจะประมาณสัก2ไร่เนาะที่เป็นบ้านพัก
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ของสวน
ครับ
พื้นที่ของป่า
ครับครับ
แล้วก็มาเป็นพื้นที่ของร้าน
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสวนของหน้าร้านนะว่าอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นด้านหลังเนี่ยที่ลูกชายผมเขาทำเขาก็ลงเป็นไม้เศรษฐกิจครับคุณวิทย์
อืม
คุณพ่อช่วยดูหน่อยครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็พยายาม
ครับ อืม
จัดให้เขาว่าโอเคแบบนี้ไหมแต่ก็คือให้เขาช่วยออกไอเดียด้วยครับไม่ได้ผมไอเดียผมทั้งหมดนะครับ
ครับ โซนนี้นี่สวยมากเลยนะครับเพราะว่า
ครับครับ
ไปถึงฉากหลังเป็นภูเขา
ก็เลยแปลงโซนนี้ประมาณ ตรงนี้ประมาณ 2 ไร่เนาะ
น่าจะ ไร่กว่าๆ
ครับประมาณไร่กว่า
น่าจะประมาณไร่กว่า
ประมาณไร่กว่าก็จะมีไม้เศรษฐกิจกับเป็น
ๆครับ
ไม้ผลประมาณนี้ครับ
อืมแต่ตรงนี้ก็คือบ้านเนี่ยพี่ก็เอาเลือกบ้านน็อกดาวน์มาลงเลย
ลูกชายเขา เอามาลงเลย
อืม
ครับ
อันนี้ก็คือมีกี่ห้องนอนพี่
อันนี้2 ห้องนอน1 ห้องน้ำครับ
พี่ก็ลูกคนเดียวมาถึงก็ไปสองห้องนอนพอดี
ลูกคนเดียว ครับลูกคนเดียวแต่ก็พามาอีกคนนึงได้เป็น2
โอเค
คนละ
<laughs>
<laughs>
อันนี้ทั้งหมดนี่กี่ปีแล้วไหม
อันนี้เราเริ่มประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับคุณวิทย์พยายามศึกษาเนาะ
อ่า
ในขณะที่ปลูกไม้เศรษฐกิจเนี่ยผมก็ลง หว่านปอเทืองนะพอหว่านปอเทืองเสร็จปุ๊บปอเทืองจะโตเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ตอนนั้นเรายังมาถ่ายรูปปอเทืองกันอยู่เลย
ใช่ครับ
สมาชิกเฟส7 เฟส11
ขึ้นสูงเลยตอนนี้ไอ้เจ้าพวกนี้ กลัวน้อยหน้ามั้งแข่งกับปอเทืองแข่งกันสูงก็เลยประมาณนี้แล้วก็ตัดปอเทืองทิ้ง
อืม อ่า อ่าอ่า ครับ
ครับก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ
ตอนมาซื้อตอนนั้นเข้าใจว่าจะมีถนนด้านทิศเหนือใช่ไหมซึ่งพี่เองอยากได้
ครับ ใช่ อยากได้หันหน้าไปทางทิศเหนือ
เออ
แล้วนึกว่ามีถนนตัดผ่านด้านนี้
อืม
ไปไปมาๆอ้าวเข้าใจผิดแล้วไม่ได้ถนนก็เลยเอ๊ะทำยังไงดีเนาะหันหน้าไปทาง
ฝั่ง <chuckles> ตอนนั้นพี่มาจองเนี่ยคือถนนมี
ไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีใช่ปะ
น้ำไม่มีไฟไม่มี
<chuckles>
บ้านโครงการยังไม่มาเลยครับนี่ผมก็ตัดสินใจถูกนะรีบจองเลย
อืม <chuckles> พอไม่ได้ก็เลยทำไงคราวนี้พอจองไปแล้วอ่ะ
ก็คือพอไม่ได้เสร็จปุ๊บเราก็โอเคถนนมาทางด้านทิศใต้
อืม
ผมก็บอกตรงนะผมไม่ happy ตอนแรก
อ่า
เผอิญ ทางโครงการมาทำเรื่อง น้ำพวกนี้เสร็จปุ๊บผมว่าเอ๊ะถ้าหันทางทิศเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหม
location ไม่สวยแน่นอนเลย
ครับ
เอ๊ะทำยังไงดีเนาะ แต่ก็ จังหวะนั้นก็เลย ลองดูทิศนี้สิ
อ่า
พอมาดูทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
ครับ
คนโบราณเนาะ <chuckles> ตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
อืม
บอกว่าเอ้ยหนูถ้าเผื่อมีบ้านนะลูกหันหน้าทางทิศตะวันออกกับทิศเหนืออย่างเดียวนะลูกนะนู่นนั่นนี่เนาะ
อืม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 
เราก็มาศึกษาเอ๊ะทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะดีเหรอแดดมาตอนนู่นนั่นนี่แต่ละแล้วมาเจอเขา
อืม ครับ
ของบ่อพลอยใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยผมเฮ้ย ทำไมมุมนี้ก็สวยว่ะ
คือมุมนี้มันไม่ได้ติดภูเขาแต่ว่าวิวภูเขามันไกลหน่อยแต่มันสวยไง
วิวใช่ครับคุณวิทย์ผมก็เอ้ยมุมนี้ก็เจ๋งนี่มาแต่ว่า
อืม
ถ้าเผื่อเราไม่เอาดินมาโถมเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่
ครับ โอเค
ครับ
ก็มายืนตรงนี้มันได้เห็นภาพชัดที่พี่หนูบอกว่าก็คือ
ครับ
พอเราหันหน้าไปทิศตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยเราจะเห็นเทือกเขา
ครับ ของที่บ่อพลอยครับ
ของบ่อพลอยเนาะของกาญจนบุรี
ครับ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขาลูกโตๆที่ติดกับบ้านเราเลยอันนี้
บ้านของเราใช่ครับ ก็เลยโอ้ เลยหันหน้าทางทิศนี้ดีกว่าซึ่งปรึกษากับภรรยากับลูกภรรยาลูกบอกว่าไงแล้วแต่พ่อครับอันนี้ให้พ่อ <chuckles>
อืม
เป็นคนตัดสินใจว่าจะหันหน้าไปทางทิศไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
พอเล่าให้ลูกชายฟังกับภรรยาฟังบอกว่าเนี่ยใครๆก็ทักมานะ
อืมอืม
ว่าหันหน้าทางทิศตะวันตกไม่ดีเราด้วยที่เราก็ไปถามผู้รู้เนาะแล้วผมก็ค่อนข้างมูนิดๆ
ครับ ครับ
ก็เลยไปศึกษามาว่าเอ๊ะ งั้นพระประจำบ้านเราเนี่ย
อืม
ควรจะนิมนต์พระองค์ไหนมาเป็นพระประธานดี
อืมอืมอืม
ก็จะมีพระพุทธรูปนะในเมืองไทยที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกมีอยู่
ครับ
องค์หนึ่ง
อืม
ผมก็เลยไปเช่าพระพุทธชินราชที่พิษณุโลก
อืมอืม
ก็เป็นพระประจำที่บ้านผมก็หันหน้าไปทางทิศตะวันตกก็เลยมีความรู้สึกว่ากำลังใจเนาะ
ครับ
<chuckles> จากที่ใครๆกลัวว่าทำไมต้องหันหน้าทางทิศตะวันตกไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ก็เลยก็
อ่า อ่าอ่าอ่า
พูดให้ภรรยากับบุตรชายฟังว่าเอ้ยไม่ต้องกลัวแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า จริงๆจริงๆผมว่า คืออันหนึ่งที่ลูกค้าบ้านสวนส่วนใหญ่ กลัวกันก็คือพอหันหน้าเนี่ยต้องหันไปทางด้านถนน
ครับครับใช่
ใช่ไหม แล้วถ้าหันถนนมันเป็นทิศที่เขาไม่ชอบปุ๊บมันก็จะเป็นเหตุผลในการตัดสินใจแต่ว่าเวลามันทำบ้านสวนเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่แบบบ้านจัดสรรหรือทาวน์เฮาส์หรืออะไรที่เราถูกบังคับ
ครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ
ว่าต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเรามาอยู่เสร็จเราสามารถหันหน้าไปได้บางคนอาจจะไม่เลือกที่จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกแต่ว่าพี่ก็มีทิศเหนือ
เรา create เองได้ แน่นอนครับ ครับ
อาจจะติดหลังบ้านคนอื่นแต่ถามว่าถ้าเราเอาบ้านไป ติดขอบรั้วฝั่งโน้นเราก็จะเห็นภูเขาฝั่งนี้ชัดนะครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะ ทิศเหนือเราก็จะมีภูเขาลูกใหญ่ๆอยู่
ครับก็ยังมีลูกนี้อยู่
ข้างหลังทิศตะวันออก
ครับ
ก็จะมีภูเขาลูกใหญ่ที่ติดกับ
ที่คอยปกป้องเรา <chuckles>
บ้านตัวเอง พอไปทิศใต้เนี่ยเราก็จะมี
ครับ
ภูเขาที่พี่บอกว่ายอดฟูจิใช่ไหม
ครับเป็นเหมือนฟูจิซัง <chuckles> มันก็เหมือนกับ360องศาเลยเนาะบ้านเราที่มีเขาโอบล้อมอยู่
เอ อ ฟูจิแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ
เนี่ยที่สำคัญเลยตอนที่มาซื้อที่ดินที่นี่ก็ขนลุกปื๊ดเอ๊ะเราก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วมันอาจจะหนาวหรือจะจริงครับเนี่ยนะครับก็
อืม พี่เล่าไปผมก็ ขนลุกตามเลย
สงสัยเราต้องที่เขาบอกว่าเจ้าที่เลือกเจ้าของ
<laughs> อ่า
ผมเชื่ออย่างนั้นนะคุณวิทย์เชื่อจริงๆนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็โอเคมอง location ไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บอ้าว หลวงพ่อโตที่ผมนับถืออยู่ตรงนี้วัดสระลงเรือ
อ่า
หันหน้ามาหาเราพอดีเลยเราก็ยกมือไหว้บอกโอ้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้ลูกนู่นนั่นนี่นั่นนั่นก็เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวผมมาถึงวันตื่นเช้ามานะครับ
ครับ อืม
ผมตื่นมาอย่างวันนี้ที่คุณวิทย์สัมภาษณ์ผมนะครับวันที่ 22 มิถุนายนเนาะ
อืม ครับ
เป็นวันครบรอบวันมรณภาพของสมเด็จโต
อ๋อนี่พอดีเลย
พอดีผมก็ตื่นมาก็
เออ
จะบอกสวดชินบัญชรจบไหมก็เอา
ครับ
เพราะว่าเรามี schedule plan เยอะก็เลยสวดไม่จบก็ได้แค่
อ่าอ่าอ่า
ช่วงต้น
ครับ
ก็นึกถึงองค์ท่านก็เนี่ยครับผมถึงบอกว่า ที่เขาบอก
ข้างหลังก็มีอีกองค์หนึ่งมองเห็น
อันนี้เป็นพระปางอุ้มบาทหรือไงฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วก็
ผมเกิดวันพุธพอดีเลย
แล้วก็เนี่ยของวัดสุดประเสริฐ
ครับแต่ผมยังไม่เคยขึ้นไปเลยนะฮะ
ด้านนี้ อ๋อแต่ต้องผมเคยพาทีมงานเฟส7นี่เดินขึ้นไป
เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าแบบมีไอ้เนี่ย
<laughs> นี่เดินขึ้นทุกรูปแล้วผมพาขึ้นไปหมดแล้ว
อะไรฮะ
นี่ครั้งนี้
ทางขึ้นลำบากไหมครับคุณวิทย์
ไม่ลำบากครับเดินเดินเดินได้ไม่ยากเนี่ย
อืม
ปีที่แล้วเนี่ยสองรอบผมจัดพา สมาชิกขึ้นไป
อืม
ก็ที่เราถ่ายรูปกันมา
ครับครับเห็นอยู่ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ
ได้ได้ได้
ครับครับเดี๋ยวจะไปลุยด้วยกัน
ได้
ส่วนของลูกชาย
เอออันนี้โซนของบ้านแล้วก็ไม้ป่าเนาะ
ครับไม้ป่า
ไว้เป็นที่แคมปิ้ง
แล้วก็ครับแล้วก็ไม้ผล
แล้วก็ตรงนี้คือโซนที่เป็นร้านกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับลูกค้า
ครับ ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นที่ทำครัวของบ้านไปเลย
ใช่ครับเวลา
ก็คือ
ญาติพี่น้องมาหรือเพื่อนฝูงมาเนาะ
อ่า
ก็มาประกอบอาหารกันที่นี่เป็นเหมือนเป็นใช่ครับบางท่านก็อาจจะเอากางเต็นท์ฝั่งนู้นบางคนอาจจะตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเลือกได้ตามสบาย
ที่ลานปาร์ตี้ เออ เวลาทำกิจกรรมปาร์ตี้อะไรก็ทำตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับก็เนี่ยครับที่เราก็ตั้งใจไว้
เออ
แปลงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ล้อม
ครับ
ครับเอาไม้ล้อมมาลงทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็น
ก็ได้น้องๆที่นี่ครับดูแลให้นะครับคอยแนะนำครับก็จะมีคลอเดีย
สวนกาเวเรีย
ไอ้คิทอเรียขอโทษนะครับแล้วก็มีคลอเดีย
ครับ ครับไอ้ต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นนี้เกศมณีสีทองครับ
เกล็ดมณีสีทอง
ตอนแรกผมนึกว่าไม่มีดอกมีดอกนะครับคุณวิทย์
เคยออกไง
เนี่ยครับตอนนี้ครับ
ฮะ
ผมงงเลยผมตอนแรกนึกว่าเป็นไม้ใบที่แบบสีสวยๆมีดอกครับคุณวิทย์
เหรอ เออแทบมองไม่เห็นเนี่ย
เนี่ยครับ
อ่า
เมื่อ2 สัปดาห์ก่อนนี้เต็มต้นเลย
มีรังนกเรียบร้อยแล้ว
มีรังนกอยู่ด้วยครับมีตัวนี้ตัวนกยังอยู่
โอ้ยกำลังอยู่เลย
กำลังอยู่เลยครับเขางงๆนะมายุ่งอีกแล้วนะวันนี้ <laughs> ครับครับ
เออโอเค อืม
ครับ
คือ ทำไมถึงเลือกทำสระอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้เลย ผมว่าขุดสระปกติธรรมดาแหละ แต่ก็เป็นรูป
อ่า
infinity รูปเลข8นะครับ
ครับ
ตั้งใจให้เป็นบ่อดินธรรมดาคุณวิทย์
อืม
ทีนี้เขาก็ต้องขุดลึกอยู่แล้วนะครับประมาณ
ครับ
2-3 เมตร
ครับ
เผอิญผมมีหลานแล้วซนแล้วเรากลัวว่าเอ๊ะถ้าเผื่อเกิดอุบัติเหตุไปเนี่ยจะทำยังไงดี
อืม
เราก็เลยโอ้โหไม่เสี่ยงดีกว่า เราก็เลยไม่เอาละ ตัดสินใจ ทำเป็นบ่อแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ให้ความลึกอ่ะผมทำไป2 step ครับคุณวิทย์
อ่า
step แรกก็1เมตร50อีก step หนึ่งก็ประมาณ
ครับ
เมตร20อะไรแบบนี้ครับ ก็ยังถ้าสมมติตกยังไงก็ยังเนาะคิดว่าเพราะน้ำไม่ได้เต็มบ่ออยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยเอาเป็นแบบนี้ดีกว่า
ผมเห็นหลายที่เพราะว่าพอเราเป็นที่ติดภูเขาเนี่ยส่วนใหญ่บ่อเนี่ยมันขุดแล้วมันจะเก็บน้ำไม่ค่อยอยู่
ครับ ถูก ใช่ครับ ถูกต้องเลย
ก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้องปูผ้าเพราะฉะนั้นถ้าคนที่อยากได้ที่ที่แบบเก็บน้ำอยู่มันก็ต้องไปหาที่เป็นทุ่งนา
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้องอันนี้เราเข้าใจได้เราก็เข้าใจ
มันถึงจะเก็บน้ำได้ดีกว่า เออ ในบริบทของเออ
ในบริบทนี้อยู่แล้วครับ มาเป็นแบบนี้ที่ลงไวเมด
ครับ
แล้วก็เทปูน
เทปูน
ครับ
เทปูนรอบเลย
ครับ
ใช้งบเยอะไหมครับประมาณนี้
รวมเสร็จรวมสะพานด้วยทุกอย่างก็ตกเลขกลมๆก็ประมาณ แสนต้นๆนะครับ
อ่า
แสนต้นแสนต้น
ครับ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะที่สวยก็คือ
ครับ
ศาลานี่สามารถนั่งชมวิวได้หมดเลย
ครับ ใช่ครับ
รอ รอไอ้ต้นไม้โตอีกหน่อยนึง
ใช่ครับ อีกสัก 2-3 ปีเนาะ <laughs> ก็จะเป็นมุมที่
ครับ
เพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ น้องๆที่มาทานกาแฟกันเขาก็มาเช็คอินกันจุดเนี้ย
ครับผม
นะครับ เขาก็ชอบมุมนี้กัน
อืม
ก็จะเห็นเขา สองลูกนี้สวยพอดี ยิ่งตอนเย็นยิ่งสวยครับคุณวิทย์
อยากจะให้พี่ย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่มาเลือกเนี่ย
ครับ
พี่ไปดูที่ดินมาเยอะไหม
ไปดูมาหลายที่ครับ ไปด
อืมู
ส่วนใหญ่อะคุณทิพย์ก็จะเป็นคน
อืม
เอามาให้ผมว่าพี่มีตรงนี้ตรงนี้แล้วเราค่อยมาดูกัน
อืม
ตอนแรกก็ไปที่อู่ทอง
ครับ
ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะว่าชื่ออะไร
แต่ส่วนใหญ่ก็ดูโซนนี้ทั้งหมด
ดูโซนนี้เพราะว่าใกล้บ้าน
อ่า ครับ
บ้านอยู่แถวนนทบุรีใช่ไหมครับ
ขับมากี่ชั่วโมงครับพี่
ประมาณชั่วโมงนิดๆนะ
อ่า
คุณวิทย์ครับ แป๊บเดียวเองผมก็ว่า
ก็คือความตั้งใจที่ต้องการมาทุกเสาร์อาทิตย์
อยากมี มา
เออเออ
ใช่ครับ แล้วก็อยากจะมีกิจกรรมครอบครัว
อืม
ไม่อยากให้ก้มหน้าครับ อยากให้เงยหน้า
ครับครับ <laughs> สังคมก้มหน้า
<laughs> ก็เลยมาแบบนี้ครับ ก็เลยมามีกิจกรรมด้วยกัน
อ่า
อย่างลูกชายก็มาช่วยกัน
ครับ
นู่นนั่นนี่ครับ ประมาณนี้ก็เท่ากับ ประสบความสำเร็จ <laughs> ที่เราได้วางแผนไว้
แล้ว อะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจเลือกที่นี่
ปัจจัยสำคัญที่ให้เลือกที่นี่ก็คือผม เรียนให้ทราบตั้งแต่ตอนต้นเนาะ
อืม
ผมอยากได้ที่ที่ติดกับ
ติดภูเขา
ติดภูเขา
ก็เลยทิ้งแปลงนี้ที่ติดเปรียบ
มีแปลงนี้ที่ติดภูเขา
อ่ามันก็
ก็ตอนแรกที่บอกอยากจะได้แปลงของ
เออ
สองแปลงนี้แต่ว่ามีคนจองละ
ครับผ่านมาตอนนี้เท่าไหร่2 ปียังไม่ถึง2 ปีนะประมาณปีกว่า
เกือบ2 ปีแล้วครับ สิงหาคมที่จะถึงนี้ครบ2 ปีเต็มเลย
อืมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่ตัดสินใจเลือกที่แปลงนี้
โอ้
ถือว่าโอเคไหมถึงวันนี้
เขาเรียกยิ่งกว่าโอเคนะมัน happy อะครับใช้คำว่า
ครับ
happy ดีกว่าผมมีความสุขมากคุณวิทย์นี่พูดจากใจจริงนะครับมีความสุขที่ได้เจอ น้องๆพี่ๆ
หมายถึงเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน
ที่มาอยู่
ที่มาอยู่ด้วยกันแบบโอ้ดีฮะ feel เดียวกันหมดเลยอะครับชอบมาก
ครับ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมบอกมันก็แปลกนะตรงที่ เราสามารถดึงคนที่ ชอบอะไรคล้ายๆกันเข้ามาอยู่ในสังคมเดียวกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วทำให้เรามีเพื่อนบ้านที่ดี
จริงครับ
คุยกันได้สนุกสนาน
ครับตอนแรกๆอาจจะเหงาหน่อยเนาะ
ครับ
ตอนแรกๆไม่รู้จักใครก็แล้วอีกอย่างเฟส11เนี่ยมีไม่มีก็คือมีคนซื้อทุกแปลงแล้วแหละแต่ว่ายังไม่มีคนมาอยู่เหมือนเฟส 7
ใช่ใช่ ก็
เหงาเลยผม
ทุกแปลงเป็นอย่างนั้นครับก็คือตอนนี้เราขายมันไม่มีไง
ครับ ครับ
ก็ลูกค้าหลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าเอ้ยตอนนี้มีเพื่อนบ้านยังบอก มันมีแต่เฟสอื่นแต่เฟสที่เราขายเนี่ยมันไม่มีเฟสไหนหรอกที่จะมีเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ณตอนนั้นคือมันใหม่ใช่ไหมแต่พอผ่านสักปี2ปีทุกคนก็จะทยอยเข้ามา
ฮะ ครับ
แล้วมันก็จะกลายเป็นสังคมใหญ่ขึ้นมา
ใช่ๆก็เลยเป็นเฟส7-Eleven เลยเนี่ย71
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องสวัสดีขอบคุณนะครับน้องเดี๋ยวเจอกัน โอ้ใช่ ลูกค้าคนแรกลูกค้าคนแรกใช่ๆพี่จำได้ <laughs> มาเจิมให้ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกัน
เพราะว่าจริงๆเราเมื่อวานนี้เราได้เจอกันครั้งแรกเลย
ใช่ใช่ครับ
ตั้งแต่มาอยู่ตั้งปีกว่าแล้ว
เกือบ2ปี
ไม่ใช่ว่าผมไม่มานะจริงๆก็มาเรื่อยๆทุกเดือนผมเดือนหนึ่ง2อาทิตย์อันนี้คือ
<laughs> ครับ ครับ อือฮึ
อาจจะมีบางเดือนบ้างที่น้อยกว่าอาจจะช่วงเดินทางไปต่างประเทศอะไรเงี้ยพอจะเข้ามาที่ร้านกาแฟเมื่อไหร่ติดต่อมา
ครับ ปิด
จังหวะไม่ตรงกันสักทีหนึ่ง
ครับครับครับ
ก็แต่ว่าจริงๆเราเคยได้คุยกันเนาะ
ได้คุยกันครับได้คุยกันทางโทรศัพท์เนาะ
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกที่เราได้ต่อรองเรื่องราคาที่ดินกันก็รู้สึกอายเหมือนกันนะภรรยาถามว่าพี่ที่ดินเขาต่อกันได้เหรอไม่รู้สิลองโทรหาคุณวิทย์ก่อนแล้วคุณวิทย์ก็ใจดีใจดีอ้าวได้ครับเราเป็นเจ้าแรกๆเนาะผมเป็นเจ้าที่เป็นรายที่3ไหมครับสำหรับนะครับ
<laughs> จริงๆก็ ก็ต้องบอกว่าจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งราคาลดกันเยอะแยะนะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ก็พยายามให้เป็นมาตรฐานแต่ว่าเนื่องจากเจ้าแรกๆที่กล้าตัดสินใจมาตรงที่พื้นที่ยังไม่มีใครมาถนนยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีซื้อแปลงใหญ่ด้วยตั้ง 4ไร่
อือฮึ ครับไฟฟ้าไม่มีนะประ ครับ ครับครับคุณวิทย์ก็เลยกรุณา
ก็
<laughs> ขอบคุณนะครับ
<laughs> ได้คุยกันกับทีมงานบ้านสวนเป็นไงบ้างมาอยู่แล้ว
โอ้ ประทับใจใช้คำนี้ดีกว่าว่าประทับใจนะครับเราเรียกกันว่าบริการหลังการขายเนาะ หลายๆที่ที่เคยสัมผัสมานะครับ บริการหลังการขายก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะถ้าไม่ได้เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับแต่ที่เนี่ย
ครับ
ผมตอนแรกก็นึกเหมือนกันว่าขายเสร็จแล้วคงจะไม่ได้ดูแลกันมั้งแต่เนี่ยเชื่อไหมครับทุกวันนี้ยังดูแลกันอยู่เลยแม้แต่ผมจะทำขนาดนี้แล้วก็ยังดูแลกันทุกเรื่อง
ไม่ใช่ดูแลมากินข้าวเมื่อวานก็ยังมากินข้าวบ้านพี่อยู่เลย
เอา <laughs> ครับไม่ได้ข้าวอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวนะครับมีเครื่องดื่มด้วย
มี
ก็เนี่ยครับเป็นสิ่งอะไรที่มันมากกว่าทีมงานที่เขาจะมา ขายซื้อขายกันผมว่ามันเหมือนเป็นพี่น้องกันเนาะใช้คำพูดนี้ดีกว่า
อันนี้คือความตั้งใจเราก็อยากมีสังคมที่ดีมีคนที่ ชอบพอกันคุยเรื่องเดียวกันมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนกัน
ครับครับ ครับครับ
ผมเองก็ถามว่าทุกวันนี้ก็สบายใจตรงที่เราขายไปแล้วเนี่ยผ่านไป1ปี2ปี3ปี ผมก็ยังเข้าบ้านลูกค้าไปกินข้าวได้บ้านทุกหลังอันนี้คือดีกว่าเราขายเสร็จเราก็ไปเจอลูกค้าไม่ได้แล้ว
อือฮึอือฮึ ครับ ครับครับดีครับน่ารักครับน่ารักดีมากเลยผมก็ประทับใจตรงนี้แหละเนี่ยอย่าง คุณแต๋คุณไก่เนี่ยนะก็ยังโอ้เจอกัน
ไอ้ที่กังวลไว้ตอนแรกอย่างเช่นถนนไม่มีไฟไม่มีน้ำไม่มีตอนนี้เรา
อาโอเค สมบูรณ์
ได้หมด
สมบูรณ์แบบแต่มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะให้ทางโครงการดำเนินการเนาะก็คือเรื่องการจัดเก็บขยะ
ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยผมว่านะถ้าเผื่อเราทำเป็นจัดระบบได้นะครับมันก็จะเป็นชุมชนที่น่าอยู่เพราะว่าเราอยู่ในส่วนของธรรมชาติ
บ้านผมเองเนี่ย
ครับ
ผมก็อยากแนะนำลูกค้าว่า อยากให้ทุกคนแบบพยายามพึ่งพาตัวเอง ก็คือเรา ทำขยะให้เกิดจากที่บ้านตัวเองเนี่ยให้น้อยที่สุด เนื่องจากเรามาอยู่ในบ้านสวนอย่างเงี้ยเราก็อยากจะ ให้ทำให้พื้นที่เราสะอาดน่าอยู่
ถูกต้องครับ
และสวยงามเพราะฉะนั้น
ครับครับ
การที่เรามีถังขยะแล้วถังขยะมันเต็มไปด้วยขยะที่กระจัดกระจายเนี่ย เพราะว่าการเก็บมันไม่ตรงเวลาอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือทุกบ้านเนี่ยช่วยกัน ทำขยะให้น้อยที่สุด เราซื้อมาเนี่ยถุงพลาสติกเราก็แยก
ครับครับ
ขยะเปียกที่เป็นน้ำแกงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราก็แยกหรือว่าผักผลไม้ที่กินเสร็จเนี่ยแยก
ครับ ครับครับ
แล้วบ้านผมก็ทำอย่างนี้
ครับ
อันไหนรีไซเคิลขวดพลาสติกเราก็แยกไป พวกผักเศษผักเศษผลไม้เนี่ยเราก็เอาเข้าไปทำปุ๋ย
ใช่ครับใช่ครับคุณมิตรขอโทษนะครับ
หมัก แล้วก็ขยะที่เรารีไซเคิลไม่ได้อย่างถุงพลาสติกอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเหลือน้อยที่สุดเอาไปทิ้งในถังขยะของเทศบาลพวกอะไรขายได้เนี่ยเราก็เอาไปขายหรือบางทีเราให้กับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาไปขายเขาขอบคุณเรานะครับ
ครับ อือฮึ อะฮะ
ซึ่งผมบางทีเราไปเห็นคนที่เก็บขยะเนี่ยเอาขวดที่แยกเรียบร้อยแล้วโอ้เขาขอบคุณเราใหญ่เลยซึ่งผมว่าเรื่องพวกนี้ถ้าทำได้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น่าอยู่
ๆใช่ ครับอยากให้เกิดผมก็อยากให้เกิดในชุมชนของพวกเราเนาะอืม <chuckles> แต่ผมเชื่อมั่นว่าลูกบ้านทุกคนหรือพวกเราทุกคนต้องร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่แล้วนะครับ
ในสื่อสารให้ทุกคนรับรู้ ต้องช่วย ใช่ใช่
ครับเพื่อก็คือที่ของพวกเราอะเนาะ
ใช่ใช่มันก็จะได้น่าอยู่
ช่วยกันดูแลช่วยกันดูแลครับจะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะแต่ก่อนอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าคนเริ่มเยอะเนาะผมว่าต้องสำเร็จอยู่แล้วละครับทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดีคุณวิทย์นะครับลองดูนะครับก็โอเค
ครับผม ได้วันนี้ก็ต้อง
ครับ
ขอบคุณ
ครับยินดีครับยินดีครับยินดี
นะครับพี่ว่าที่ พี่หนูที่ให้เวลากับพวกเรา
ครับ
ในการมาตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เมื่อวาน
ครับ <chuckles>
แล้วก็มาใช้พื้นที่
ครับ
วันนี้มารบกวนเวลาที่จังหวะที่ลูกค้ามากันเยอะแยะในตอนเช้า
ครับ ครับ
ได้ มาพูดคุยแล้วก็ได้ทำความรู้จักกัน
ครับ
ก็สำหรับใครที่แวะมาแถวโครงการเรานะครับบ้านสวนวิวเขาในเฟส
ครับ
11 นะครับตรงนี้แล้วก็เฟส
ครับ
7 หรือว่าสมาชิกบ้านสวนวิวเขารอบๆเนี่ยแวะมาได้นะครับก็คือบ้านสวน
ครับ ครับ ภูมิใจพัฒน์
ภูมิใจพัฒน์นะครับ
ครับครับ
ชื่อเพจชื่อ Have a Good
ครับ
at บ้านสวนภูมิใจพัฒน์ยังไงก็ฝากกดติดตามทั้ง
ครับครับ
ออมที่ดินทั้งบ้านสวนวิวเขานะครับแล้วก็เพจของ บ้านสวนภูมิใจพัฒน์
ครับ
ขอบคุณพี่หนูมากๆนะครับ
ได้ครับยินดีครับคุณวิทย์ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ